แตงถืออะไรอยู่ครับเนี่ย
ลูกโป่งไดโนเสาร์ครับสวัสดีครับผมเป็นที่ผมอยู่ก็เป็นลูกโป่งไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับเนี่ยพันธุ์อะไร
พันทีเล็กครับ
ทีเล็กแล้วน้องออโต้ถืออะไรอยู่เนี่ย เป็ดภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย ฮะ แล้วสีอะไรเนี่ยสีอะไร เป็ดสีอะไร thank you เป็ดสีอะไร
Yellow ครับเหลือง
yellow โอเคมาดูในตัวเป็ดมีอะไรบ้างเนี่ยในตัวเป็ดมีอะไรอธิบายท่านผู้ชมฟังสิ
ปากตา
อ๋อเนี่ย
กว้างแล้วก็ตาที่เจ๋ง
เจ๋งมากเลยใช่ไหมตาเป็ดเนี่ย
และมันก็มีปีกส่วนที่เล็กเนี่ย ที่เล็กยาว ก็หางที่สามารถทอดได้ และเล็กเอาและ มีฟันที่แหลมแหลมคม
โอเค
ข้อจมูก
ลองทีเล็กลอง
แล้วก็ดูใกล้ๆสิครับว่าตา
แล้ว โอ้โหไหนดูดิดูตาทีเล็กดิ โชว์สูงๆสิ โอ้น่ากลัวมากเลยปากมันก็น่ากลัวนะเนี่ยเหมือนมันจะกินอาหารนะ มันกินอะไรเป็นอาหารเนี่ยทีเล็กเนี่ย
มันกินเนื้อแต่ฉลามก็กินเนื้อ
ครับ เอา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 กลับก้าไปโต้กลับก้าเร็ว กลับก้าเร็วเป็ดอาบน้ำในคลองเลยเร็ว มาแล้วทีเล็กมาแล้วโต้วิ่งหนีเลย วิ่งหนีวิ่งหนีทีเล็กเร็ว ทีเล็กจะออกมาล่าแล้วเจ้าลูกเป็ดเร็ว แหม ลูกเป็ดกลัวละลูกเป็ดกลัวละ เร็ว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  เฮ้ย
โดนกินซะได้ แล้วยังใหญ่อ่ะ
ฮะ ตัวอะไรโต้ตัวอะไร
นี่นะจะหนีไปมาเป็น
ออกมาเร็วออกมาไกลๆรถเร็วๆลูกออกมาไกลๆรถรถจะล้มทับเร็ว
ดูเหมือนเป็ดจะถูกกินไปแล้ว
โอ้ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วทางนี้เร็วทางนี้เร็ว วิ่ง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 เฮ้ย โอเคพอแค่นี้สำหรับคลิปนี้พี่แตงลาไปก่อนเร็วๆลาไปก่อน
นะครับผมขอเล่นแล้วแหละแสดงตอนครับ
โอ้โห แสดงอะไรอีกเนี่ยจะแสดงอะไรอีก
ครับมาดู ผมจะขอแสดงว่าให้มาวิ่งแข่งกันดูครับว่าใคร
โอเคไปเลยวิ่ง
สุดยอดครับ และเปิดยอดชัง วิ่งไปก่อน ลูกโป่งข้างหลัง
โอ้ ไดโนเสาร์ กับเป็ดกาบ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยต้าวิ่งมาเลย
ดูดิมันวิ่งเองได้เหมือนกันนะครับ
โอเค
เพราะมันเป็นวงกลมเป็นล้อ มันมีล้ออยู่ดี
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กับลูกเป็ดน้อย
พ่อนี่คือ กินไดโนเสาร์
ย้อน
ครับดูครับมันวิ่งได้เลยนะ ใส่พ่อใส่เอฟเฟกวิ่งได้
โอเคพอแล้วบ๊ายบายแล้วจบคลิปละ
ใส่สมาธิซื้อได้ที่เซเว่น ตลาดนัดที่เซเว่นอีเลฟเว่น
โอเคบ๊ายบาย
เว่นเหรอ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
ไม่ใช่ จะแสดงละคร
น่ารักมาก
จะแสดงละคร